สวัสดีค่ะ大家好ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง ภาษาจีนวันละคำ 每日汉语 by P'Nook EP 3 คำศัพท์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือคำว่า 广 ความหมายคือ กว้าง หรือแผ่ขยายออกไป แน่นอนค่ะคำว่า 广 เมื่อไปรวมกับคำอื่นแล้วก็จะมีความหมายใหม่ ที่เกิดขึ้นมาเยอะแยะไปหมด แต่วันนี้ P'Nook ก็จะยกตัวอย่างมาแค่ 3 คำที่จะอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด จะมีคำว่าอะไรบ้าง เราไปดูกันที่คำแรกเลยค่ะ第一个生词开始คำแรกนะคะ อ่านว่า 广播 广播 แปลว่า วิทยุกระจายเสียง ยกตัวอย่างประโยคเช่น在广播里听到了你的声音แปลว่า ฉันได้ยินคุณพูดในวิทยุ คำถัดไปค่ะ อ่านว่า 广告 广告 แปลว่า โฆษณา ยกตัวอย่างประโยคเช่น关于这个广告你知道些什么的แปลว่า คุณรู้อะไรเกี่ยวกับโฆษณานี้บ้าง คำถัดไปค่ะ อ่านว่า 广大 广大 แปลว่า กว้างขวาง ยกตัวอย่างประโยคเช่น广大网友都喜欢他你知道吗他是谁แปลว่า ชาวเน็ตส่วนใหญ่ชอบเขา คุณรู้ไหมเขาคือใคร ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 3 คำที่ขึ้นต้นด้วย 广 แต่ความหมายแตกต่างกัน เพื่อนๆสามารถฝึกฝนและอ่านตาม P'Nook ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ P'Nook ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ